เดทแรกอะ่ะสำคัญมากเพราะการที่จะมีเดทครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5นั้นมันก็ต้องเริ่มจากเดทแรกถูกไหมครับและถ้าหากเดทแรกมันไม่เวิร์กอะมันก็จะไม่มีเดทครั้งต่อ,ตอไปไงเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการทํำยังไงให้คู่เดทของคุณประทับใจคุณตั้งแต่เดทแรก คุณเคยเจอความสัมพันธ์แบบนี้ไหมครับที่แบบว่าคุยกันมาสนิทดีเลยนะแบบว่าชอบกันแต่พอหลังจากไปเดทครั้งแรกเนี่ยเขาก็ค่อยๆหายไปจากคุณเรื่อยๆโดยที่คุณก็ไม่รู้เหตุผลว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ผมบอกเลยครับว่าทุกอย่างมีที่มาที่ไปครับเหตุผลที่เขาหายไปจากคุณนั่นก็เพราะว่าในเดทแรกนั้นน่ะคุณทําอะไรบางอย่างที่ทําให้เขาเกิดความไม่ประทับใจแต่คุณไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นคุณเห็นด้วยกับผมไหมว่าเดทแรกอะ่ะสำคัญมากเพราะการที่จะมีเดทครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5นั้นมันก็ต้องเริ่มจากเดทแรกถูกไหมครับและถ้าหากเดทแรกมันไม่เวิร์กอ่ะมันก็จะไม่มีเดทครั้งต่อๆไปเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการทํำยังไงให้คู่เดทของงคคุณุณณปรระัับใจตต้แแ่เดก ข้อห,หนึ่งครับคือคุณต้องสร้าง first impression ครับ first impression เนี่ยครับมันเป็นเรื่องของบุคลิกภาพภายนอกที่คนที่เขาเห็นคุณครั้งแรกเนี่ยเขาจะประทับใจคุณได้จากสิ่งไหนบ้างหลักๆเลยครับก็คือการแต่งตัวของคุณครับแต่และคนเนี่ยมีสไตล์เป็นของตัวเองถูกไหมคุณแต่งตัวให้สวยหล่อไปในแบบของคุณเลยครับให้มันเหมาะกับสถานที่ที่คุณต้องการจะไปอะ่ะอย่างเช่นคุณต้องการไปนเน n e r ในโรงแรมเนี่ยถ้าคุณใส่รองเท้าแตะอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่เหมาะสมถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าไปเดินสวนจารุจักอย่างเงี้ยมันก็อาจจะใส่รองเท้าแตะได้นี่หรอม ผูกไทยนะครับไม่ต้องขนาดนั้นคือแต่งตัวให้ดูสะอาดเหมาะสมกับสถานที่ในที่นั้นก็พอและอีกอย่างที่ผมให้ความสําคัญมากๆก,กับคําว่า first impression นั่นก็คือรอยยิ้มครับรอยยิ้มเนี่ยเป็นสิ่งสําคัญมากๆเพราะว่าเวลาที่เรายิ้มเนี่ยนึกออกไหมว่าคนที่เขาเห็นเราเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าอุ่นใจอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นการยิ้มมันจะทําให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อได้อยู่กับคุณเพราะฉะนั้น first impression เป็นเรื่องที่สําคัญมากในการเจอกันครั้งแรกเพราะว่าคนเราเนี่ยสามารถ เขาเห็นคุณมาเนี่ยสวิแรกเนี่ยเขาตัดสินได้เลยว่าคุณดูเป็นคนแบบไหนจากการที่เขามองเห็นคุณแค่3มวิแรกเพราะฉะนั้นให้ความสําคัญกับเรื่องนี้มาเป็นอันดับหนึ่งข้อ2ครับคือคุณต้องวางแผนการเดทให้ดีถ้าคุณคู่เดทไปกินข้าวเนี่ยคุณต้องดูแล้วว่าเฮ้ย ร้านแรกเนี่ยจะไปร้านไหนและถ้าร้านแรกไม่เปิดร้านที่สองละ่ะจะเป็นร้านอะไรดีแถวไหนดีแบบเนี้ยคุณต้องมีการวางแผนแบบนี้มาล่วงหน้าไม่ใช่เจอหน้าปุ๊บจะไปไหนกันดีอะไรแบบเนี้ยแบบนั้นมันมันอาจจะไม่เวิร์กแล้วมันอาจจะดูเงอะเงื้งางางา,งาได้ถ้าเกิดเรามีแผนมาไว้ในหัวแล้วเราถามเขาว่าอาอยากไปไหนมีช้อยให้เขาเลือกแบบนี้ก็เวิร์กไปกแบบแล้วถ้าหากกินข้าวเสร็จจะอยากดูหนังต่อหรืออยากเดินเล่นต่ออะไรแบบเนี้ยก็ลองถามเขาดูว่าคุณต้องการแบบไหนคุณอยากทําอะไรต่อมันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความที่เราแบบว่าให้เกียติเา ในการที่ให้เขามีส่วนช่วยในการเลือกในการเดทของเราครั้งนี้ซึ่งสิ่งนี้คุณต้องคอยสังเกตครับว่าคนที่คุณไปเดทด้วยเนี่ยเขาเป็นผู้นําหรือเขาเป็นผู้ตามถ้าเขาเป็นผู้นําคุณอาจจะให้เขาเลือกร้านที่เขาชอบหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้หรือถ้าหากเขาเป็นผู้ตามอะไรเขายังไงก็ได้เป็นคนง่ายๆเงี้ยคุณก็เลือกร้านอร่อยๆให้เขาคุณก็สามารถเลือกร้านหรือว่าเลือกสถานที่เดทที่คุณต้องการก็ได้แต่อันนี้เป็นทริคเสริมเล็กน้อยนะครับกระซิบเดี๋ยวกระซิบก่อนผู้หญิงชอบร้านอาหารอร่อยๆ อันนี้เป็นชิคอันนี้เป็นชิคนะแล้วก็ข้อต่อไปคือข้อ3คุณต้องเป็นตัวของตัวเองครับบางคนเข้าใจคําว่าเป็นตัวของตัวเองผิดไม่ใช่นั่งแคะขี้มูกให้เขาดูอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นะคือเป็นตัวของตัวเองในมายาที่มันถูกต้องเป็นแบบของเราเองเนี่แหละคือเราต้องเป็นธรรมชาติเหมือนเราคุยกับเพื่อนนะครับมีความเฮฮามีการหยอดมุกบ้างมีการแบบว่า คุยกันแบบหัวเ็อกกันบ้างอะไรแบบนี้อย่าปล่อยให้บรรยากาศมันมีเดทแอร์มากจนเกินไปเพราะว่ามันอาจจะทําให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณไม่มีความน่าสนใจคุณดูเป็นคนน่าเบื่อก็เป็นไปได้แต่ถ้าหากว่าคุณคุยไม่เก่งอ่ะผมให้ผมมิทิคกให้ทิคกนึงนะคือใช้คําพูดนี้ก็ได้ว่าปกติแล้วผมพิมพ์เก่งมากกว่าพูดต่อหน้าและอยู่ต่อหน้าแล้วผมจะเขินอะไรแบบนี้คือมันก็สามารถเป็นจุดที่ทําให้เขาอ๋อ Okay, เราเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการดักเอาไว้ได้ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่คุยไม่เก่งนะข้อนี้มันก็จะสามารถทําให้เขาแบบว่าเข้าใจเราได้มากขึ้นอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่อยากจะให้แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนคุยเก่งนะข้อ4อย่าคลองบทสนทนามากจนเกินไปครับคือบางคนนะครับเขาก็ไม่ชอบคนที่พูดเยอะแต่ว่าบางคนเขาก็เป็นคนที่ชอบฟังแต่เราไม่สามารถรู้ได้ใช่ไหมว่าเขาเป็นคนที่ชอบแบบไหนเพราะว่ามันคือเดทแรกนะเพราะฉะนั้นเราเซฟเซฟไว้ก่อนดีกว่า5 0 50ถามเขาบ้างให้เขาเล่าเรื่อง าบา้แล้วก็ให้เขาฟังเรื่องของเราบ้างแบ่งกันคนละครึ่งมันจะได้เป็นบทสนทนาที่ดูสนุกดูไม่ใช่เป็นบทสนทนาฝ่ายเดียวมากจนเกินไปแล้วถ้าหากรู้จักกันมากขึ้นก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับเดี๋ยวเราจะเจอจุดที่คลิกของเราเองและข้อ5ก็คือคุณต้องฝึกชมด้ยวยความจริงใจครับชมแบบที่เราอยากชมจริงๆอะ่ะชมในข้อที่เป็นข้อดีของเขาจริงๆโดยที่ไม่โอเวอร์จนเกินไป อย่างเช่นแบบนี้เอ้ะคุณเป็นคนที่ดูในรูปแล้วดูนิ่งๆน,นะครับแต่ว่าพอมาเจอตัวจริงแล้วแบบดูสดใสดีนะดูน่ารักกว่าตอนที่เห็นในรูปอะไรแบบนี้คือการชมแบบนี้มันจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณเนี่ยสนใจและใส่ใจในตัวเขาและสิ่งนี้นี่แหละที่มันจะสร้างความประทับใจให้กับคู่เดทของคุณได้และนี่แหละครับก็เป็น5ข้อที่สามารถช่วยให้เดทแรกเนี่ยมันสามารถไปทิศทางที่ดีขึ้นได้ง่ายขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยมันไม่ใช่สูตรตายตัวที่ถ้าทําแบบนี้แล้วเขาจะชอบ คุณ100%ไม่ใช่คนแต่ละคนมีความชอบที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งพื้นฐานมากๆครับที่เป็นแค่ส่วนที่ช่วยให้มันดูจะไปได้สวยได้ระดับหนึ่งถ้าหากคุณทํา5ข้อนี้ได้แบบดีๆอะ่ะมันจะมีโอกาสที่ว่าเดทนี้จะดูไปได้สวยได้มากขึ้นแต่บางทีมก็มีครับที่ทําทั้ง5ข้อนี้แล้วแล้วเขารู้สึกว่าไม่ชอบคุณในบางเรื่องที่เขาไม่ชอบจริงๆอะ่ะนึกออกไหมบางทีคุณใส่รองเท้าที่เขาไม่ชอบอะ่ะเขาก็อาจจะไม่ชอบคุณแล้วก็ได้มันมีเหตุผลต่างๆมากมายที่เขาอาจจะไม่ชอบคุณแ มันก็มีเหตุผลต่างๆมากมายที่เขาก็อาจจะชอบคุณได้เพราะฉะนั้นเทคนิคเหล่านี้นครับนำไปใช้ให้ชํานาญเพราะมันจะช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งเลยแหละแถ้าหากว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ